แกะกล่อง Infinix Note 10 Pro ROV Exclusive Box มือถือเกมมิ่งที่ดีที่สุดจาก Infinix ราคาไม่เกิน 6,000 บาท สเปคจะดีขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ถ้าพูดถึงมือถือเกมมิ่งราคาประหยัดหลายๆ คนก็อาจจะนึกถึงแบรนด์ Infinix ซึ่งมือถือ Infinix Note 10 Pro รุ่นนี้มาพร้อมกับสโลแกน Gamechanger เปลี่ยนทุกกฎที่เคยมี รอบนี้จัดเต็มมาก ๆ เลยใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio G90T และ RAM 8 GB ROM 128 GB ตอนเห็นกล่องใบนี้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าตกใจมันใหญ่แล้วก็อลังการมาก แต่ถ้าคุณไปซื้อจริงๆ คุณจะไม่ได้กล่องแบบนี้ อันนี้เป็นกล่อง Exclusive Box ที่ทาง Infinix ส่งมาให้ แต่ถ้าใครอยากได้กล่องแบบนี้ติดตามกิจกรรมดีๆ ที่เพจ Infinix ได้เลยครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ตัวกล่องเนี่ยจะมีโลโก้ของเกม ROV ถามว่ามันมีมาได้ยังไง ก็บอกได้เลยว่ามือถือรุ่นนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับกิจกรรม ROV Show Match Event และ ROV Pro League ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ ไม่พูดกันเยอะมาแกะกล่องกันเลยดีกว่า เปิดมาเลย อุ๊ยหล่น <laughs> ตัวกล่องเนี่ยจะมีของทั้งหมด 3 ชิ้น ชิ้นแรกก็คือเป็นเสื้อ Infinix เป็นลาย ROV ให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นนักกีฬา e-sport เลย ใส่ก็น่าจะเข้ากันนะ ต่อมาชิ้นที่ 2 เป็นหูฟัง Infinix 002 นะครับ เปิดมามี สายชาร์จมาให้นะ หูฟังตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ 2 แบบก็คือแบบบลูทูธแล้วก็แบบใช้สาย 3.5 มม.ครับ จากเท่าที่ดูเนี่ยก็เบสน่าจะแน่นนะ เพราะว่าข้างกล่องเขาก็เขียนมาเลยนะ Super Bass ก็ใช้งานจริงเป็นยังไงไว้ในคลิปรีวิวแล้วกันครับผม มาที่พระเอกของเราดีกว่า Infinix Note 10 Pro เปิดออกมา แน่นจัง จากที่ดูเนี่ยสีเครื่องเนี่ยสวยเลยนะ สวยงามมาก มาดูข้างในดีกว่าแถมอะไรมาบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากเป็นคู่มือกับเคสใส ส่วนอันนี้ สายชาร์จเป็น Type C ครับ to USB A ต่อมาอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ซึ่งที่ว้าวเลยเพราะว่าตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้สูงสุด 33 วัตต์ ไม่เกิน 6,000 เขาก็แถมมาให้ขนาดนี้ดีจังเลย เปิดเครื่องมาแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าจอเนี่ยสวยมากเลยครับ มันคมแล้วก็ดูมีมิติ ขนาดหน้าจอ 6.95 นิ้ว คือใหญ่เต็มตา ความละเอียด Full HD Plus ค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ถ้าให้พูดตรงๆ จอตัวนี้ทำออกมาได้ดีเลยครับ งั้นเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่า ด้านขวา จะเป็นปุ่ม power ซึ่งปุ่ม power อันนี้สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นี่ครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นถาดซิมอยากรู้ใช่ไหมว่าใส่ได้กี่ซิม ตัวนี้ใส่ได้ทั้งหมด 2 ซิม แล้วก็ 1 SD card งานประกอบก็คือดีแน่น อาจจะมีรอยนิ้วมือง่ายไปนิดนึง แนะนำว่าใส่เคสดีกว่าถ้าอยากใช้งาน และที่สำคัญตัวนี้มีรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วย ใครที่ใช้หูฟังแบบมีสายเนี่ยต้องชอบมากๆ ตัวชิปประมวลผลนะครับ รุ่นนี้เป็น MediaTek Helio G90T GPU เป็น Mali G76 MC4 RAM 8 GB ความจุ 128 GB ครับ คือเอาจริงๆ ใน rate ราคานี้ไม่มีใครให้แรมมาขนาดนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าให้มาโหดมาก เดี๋ยวผมจะลองโหลดเกมมาให้ดูนิดนึง อย่างเกม ROV เราสามารถปรับ frame rate สูงได้ ที่เหลือเนี่ยก็สุดได้เกือบหมดเลย ก็แน่นอนละครับว่าตัวกล่องมาเป็น ROV ขนาดนี้ตัวเกมก็ต้องจัดเต็มมาสักนิดนึง ต่อมาเป็นเกม Call of Duty ครับ เกมนี้เราสามารถปรับสุดได้หมดเลย กราฟิก Very High Frame Rate Very High แต่ถ้าใครอยากเล่นลื่นกว่านี้ ให้ปรับเป็น High แล้ว Frame Rate จะดันได้ถึง Max เลยครับ จากที่ผมได้ลองเล่นเกมเบื้องต้นนะครับ ตัวเกมเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีเลย เพราะเขามีเทคโนโลยี Darling Ultimate AI Game Booster มีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการแสดงผลกราฟิก แล้วก็ความไวสัมผัสที่สำคัญทำให้ frame rate นิ่งขึ้นด้วยครับ ส่วนการเล่นเกมแบบจริงจัง frame rate จะนิ่งไหม แบตอึดหรือเปล่า สามารถติดตามได้ในคลิปรีวิวเลยครับผม ตัวกล้องรอบนี้จัดมาเต็มมากเลยครับ ให้กล้องมาถึง 4 ตัว กล้องหลักเป็น 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล Depth 2 ล้านพิกเซล และ Monochrome 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซล เป็นแบบเจาะรูตรงกลาง ส่วนวิดีโอสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 fps ครับ ถ้าอยากรู้ว่าภาพที่ได้มาเนี่ยเป็นยังไง ผมมีภาพตัวอย่างให้ดูครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์ ส่วนตัวผมคิดว่าใช้งานได้สบายเลยครับ ตั้งแต่ถ่ายงานมาแบตเตอรี่ลดไปนิดเดียว ถ้าใครเอาไปเล่นเกมถือว่าหายห่วงเลย ดูมาถึงตรงนี้แล้วราคาอยู่ที่ บอกไม่ได้ครับ ให้ติดตามในวันเปิดตัววันที่ 2 สิงหาคมนี้ และขายจริงวันที่ 5 สิงหาคม พิเศษ Exclusive ที่ Shopee เท่านั้นครับผม ส่วนราคาไม่เกิน 6,000 บาทแน่นอน และได้ข่าวมาว่าวันเปิดตัวเขามีส่วนลดด้วยนะครับ ให้ติดตามกันดีๆ ตัวผมเนี่ยเตรียมกดสั่งแล้วเอ้ย จะสั่งทำไม <laughs> มีเครื่องอยู่แล้ว ส่วนคลิปรีวิวเต็มติดตามได้เร็วๆนี้ ถ้าอยากรู้ว่าเล่นเกมเป็นยังไง frame rate นิ่งไหม แบตอึดหรือเปล่า หรือถ้าอยากทายราคาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม และเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีม Ceemeagain ด้วยครับ ไปแล้ว